นี่ครับตาว่าโดนแล้วช็อตไซยักษ์
ตี
ตี
ปันปันปัน ตีไหม
ยัง กดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเย็น ใจเย็น
แม่งกัดข้างเรือเลย
มาแล้ว ตอนนี้นะครับเรากำลังลากไปลงเรือนะครับวันนี้เรามาตกปลากันอีกแล้วที่บางเสร่นะครับผมเราอยู่กับไตปันนะครับ
กูเสียวทุกทีเลยตอนเนี้ย
วันนี้ กำลังลากเราไปลงน้ำอยู่นะครับ นี่ตอนนี้แสงไม่ค่อยมีนะครับเพราะตอนนี้เป็นเวลา 5:30เช้ามาก เดี๋ยวไว้มีแสงเนี่ยค่อยถ่ายต่อ เรือลงน้ำมาแล้วครับผมไป ลุยวันนี้เราไปหมายเอ็กโซซี่ ตอนเช้ามีลมนิดหน่อย
ยังไม่ตื่น
ไม่นิดเท่าไหร่ยังไม่ตื่นนะ ไป
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาจอดแวะ ตกข้างในก่อน
ยังไม่ถึง
แล้วคุณจะรู้ไหมเนี่ยอะไร
จอดรอหมาย
เนื่องจาก
ข้างนอกลมแรง
คลื่นแรงนะลมแรง
โอ้ยอ่ะโทษครับ
ตอนนี้เป็นเวลา
6 โมงเช้า
6 โมงแล้ว นี่ทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้
ตอนนี้เราแวะเคาะกันหมายในก่อนนะครับ ข้างนอกลมแรงนี่ไตปัน
เดิ งใหญ่เดิง
ดึงใหญ่ไปเดี๋ยวเคาะล่องคามหาช่อนหากุด
ใช่หาคุณหาช่อนไปก่อน
ไปลุย
ไม่วิ่งเนี่ย
นี่ครับตาว่าโดนแล้วช็อตไซยักษ์ เหินไหมไม่เหินไม่เหินไม่ใช่ลูกแน่
หายจะหมดแล้วพี่
ไปไป ยาว
เล่นได้ใช่ไหม
น่าจะได้อยู่ครับ
เดี๋ยวผมไปตามนะ
ได้ป่ะว่านเบรกออกป่ะ สายออกป่ะ เอากอมาเลยกอมาเลยกอมาเลย
มันไม่ได้ดีหรอกเรือมันถอยอยู่
เออ เหินป่ะครับ
แต่ปลาใช่ป่ะ เอาของแล้วมั้งนะ
เข้ากองแล้วมั้งครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงหมายอินทรีกันแล้วนะฮะออกมาตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8:30
เรือค่อยๆโต
เดี๋ยวเราจะเริ่มจิ๊กแคสอินทรีกันแล้วนะครับ
พร้อมแล้วพร้อมไหม
พร้อม ไปลุย
เอาแบบหลุดไม่หลุดดีปัน
เอ้ย
นี่ไงเออนั่นแหละตีใครเบรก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 เปิดปั่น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 เร็วๆอย่าให้หย่อนอย่าให้หย่อน ตรงไอ้ตีต้องปั่นให้ไวพี่มันย้อน ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไอ้ตีวิ่งแล้วแต่ไม่แน่นะบางทีมันกินอย่างเงี้ยกินขาลงป่ะ
ไม่ครับ จริงนะกินหน้าดิน
อ๋อยังไม่ใช่
ปลาอะไรวะเนี่ย
จำปลาที่ทับได้ปะ อย่านอนกินนะ กูเนี่ยเป็นคนแบบกอขึ้นมาแล้วกิน ตลกจัดอะ สีหน้าดิน เฮ้ย
เก๋า เฮ้ยแต่มันสะบัดหัวอยู่นะ
ไม่แน่พี่อาจจะเป็นตีสบะแล้วแหละ
อินทรีซาวะเหรอ
เออ
ไซซาวะ
ไรสบะ นั่นไงตีจริงด้วย
มาแล้ว
ใช่ปะ ไม่ใช่ เฮ้ย
ขาวอ่ะ
เก๋า ไหนสวย
เก๋า
ขาวขาวหรือกุ้ง
เก๋าเก๋าครับ
อ้าวรอกองเลย
นะผม
เอ้ยทีมสวิงเลย มาแล้วเก๋า
นี่นะครับปลาเก๋า
ไอ้ตกอินทรีแล้วเก๋าไงเนี่ย
เฮ้ยตกอินทรี <laughs> เก๋าเฉย แม
แล้วเก๋าแท้ด้วยนะไอ้มีโยนใส่ห้องเกียร์แล้วเนี่ย
่ ครับ เก๋าตัวแรกวันนี้ตกอินทรีได้เก๋า
นี่ไงนี่ตัวปันพี่เบิร์ดปัน ปันไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ไม่น่าใช่ อันนี้เก๋าแล้วแน่เลย อะไรวะ
0.5พี่ มี ขาด0.5อ่ะ แล้วมีตัวไหม ปันดูเหอะ ตะขอไม่ทีมตะขอนั้นเกี่ยว เออขอนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวกูเสียวขาด ของกูเองมาตรงได้ ออกมาอย่าให้หัวลอยนะครับถ้าปลาใกล้เรือแล้ว
โอ้โห เกี่ยวข้างตัวมาเลย
โอ้
นี่นะครับ สีขน
ตัวไป ขาขึ้นเลยอ่ะ แนวดิ่งเลยนะหรือแค่ดิ่งแค่อะไร แนวดิ่งเลยอ่ะ รอบที่สอง เฮ้ยโถ อะไรอ่ะ
โอ้หมอ
อ่า
เหยื่อนี่ใส่ทะเลด้วย
เลย โอ้โห เกี่ยวอะไร เกี่ยวเปล่าป่ะไม่เปล่าไม่เปล่าเข้าปาก โอ้ยกินไปสี่
ตอนนี้เราย้ายมาหมายที่3นะครับผมมาเมื่อกี้เราได้โฉมมา1เกา1หมายนี้เดี๋ยวหาอินทรีกับช่อนต่อไปลุย นี่ผมไม่โดนใครปะเนี่ยไม่น่านะ ใส่หัวดุกดิก ปลาครับ โอ้โห
ยกมาได้
สาก
ใครอ่ะ มาเนี่ย
ก็ว่าอะไรดุกดิกดุกดิก แหมเผลอไม่ได้ เราย้ายมาหมายที่4นะครับตามหาอินทรีกันต่อไปหมายเมื่อกี้ได้สากมาเพิ่ม2ตัว ไปลุย เนื้อมันอร่อยนะปลาสากอะ
กินได้ ไปดองก็กินได้ ข้ามเลยสิงห์บุรี เฮ้ยเฮ้ย
ก็คือฉากของเมื่อกี้
ตีไหมตีตีตีปัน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 
ตี
ตีไหม
ปัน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 
หลุด ตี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 ปั่นไว้ปั่นไว้
ยัง
กดยัง
กดละ
เอาแล้ว
ลงปุ๊บไอ้นี่เลย จิกได้3ทีกัดเลย
ไอโฉมแล้วหลังงั้น เอามีตีแล้ว เกี่ยวพี่เอาว่า
ไม่ใช่
ตอนนี้ส่งแล้วนะคะ
เกี่ยวกูว่าเกี่ยว
ไม่ใช่
มันทางเดียวกันเลยเนี่ยทีม
ไปนู่นแล้ว
มาแล้ว
ตีได้พี่
สี่
ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ เฮ้ยลูกบอล
เฮ้ยอย่าให้ลอยอย่าให้ลอย เฮ้ยเอามาใส่ล้างทีมเดี๋ยวเละ เอาตีเว้ย อ้าวพี่เฟิร์สรอดแล้ววะเนี่ย
อ้าว รอดแล้ววันนี้รอดแล้ว
โอ้โหกูช้อนปลากันนี่มึงเอามาใส่ถังกัน กินตาม
อย่า
กินพื้นเหรอ
ใช่ครับอย่านะ
ทีมเดี๋ยวเละเอามาใส่เรือ มา
อ๋อโอเคผมปลดแล้วนะ
ปึ๊บปึ๊บโอเค
ได้แล้ว1ตัวรอดแล้ว
กินซีแคสซะด้วย
กินซีแคสนะครับ
เก่งมาก
อ่ะพี่เฟิร์สถือไหม
สมใจแล้ว
ได้ครับ
อ่ะหลบกล้อง เฮ้ยผมว่าถ่ายตัวใหญ่ดีกว่ามั้ง
ใช้วัดไหม
ถ่ายตัวใหญ่ก็ได้
เออ
นี่นะครับมาอีกตัวแล้วอินทรีไซ
น้องบะ
ซาบะไทยแลนด์
โอ
เฮ้ยอัน้นี้ใหญ่กว่าบะหน่อย
ตัวใหญ่นะ
ใหญ่ก็บาหน่อย
ใหญ่กว่าบะหน่อย
บูลลี่กันหมดเลย
ไปจิกกันต่อ
ใครเขาตกกันสบะ โดน ใช่พี่ปั่นเร็วๆครับ ตึงแล้วตึงแล้ว รอเร็วๆพี่บางทีปลาเล็กมันย้อน
ไม่วิ่งเลย ซาบะ
ไม่เป็นไรพี่อินซีถือว่าโอเคหมด
นับหมดนับหาง
หมดครับนับหาง
ถือว่าเป็นอินทรี
ไม่บะว่ะไม่บะ ใหญ่กว่ากูอ่ะ
ปาก
<laughs> สาก
เนี่ย
เกี่ยวตามาเลย แปลเฟียนชิป ปลาสากนะครับตัวนี้ ผมลากมาตรงนี้ก่อน
ปันต่อเกี่ยวเนี่ย
กูปล่อยมือไม่ได้ต่อช็อคอยู่
หลังจากที่อินทรีเมื่อกี้นะครับตอนนี้น้ำตายเดี๋ยวน้ำน่าจะไหลทีประมาณบ่าย 2 โมงกว่าตอนนี้ประมาณบ่ายครึ่งเราจิกเล่นกันไปก่อน แต่ร้อนมากลมไม่มี ดูสภาพ ตัวกำลังจะละลายแล้วไปลุยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเย็น ใจเย็น
แม่งกัดข้างเรือเลย กัดเห็นตัว
โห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 
ถ่าย เปิดวัดย้ำอีกที เฮ้ยไม่ต้องแล้วตอนนี้ขนาดนี้ กินสูงอะพี่
โหสูงมากเมื่อกี้เห็นเลยเห็นตัวด้วย
กินสูงมากเลยอะ
ใช่ ใช่แบบมันโฉบให้ดูเลยอะ
ลืมไปแล้ว เพราะมันนานเกินไป
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
น่าจะซาบะ มาเล็ก อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ยพี่
ลอดใต้เรือ
ถ้ารอดพี่งัดออกมางัดออกมา อย่าให้รอดครับรอด
งัด
โหยนี่เห็นตัวละ
พี่มา
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวขออนุญาตนะ ได้
ไม่ใหญ่
มาแล้วหลังจากน้ำตายมานาน นี่นะครับ
อย่าลืมไล่เลือด
JD โอ้ มันก็ไม่ค่อยใหญ่นี่หว่า ทำไมมันรุนแรงขนาดนั้น
ใจดี
เออ
จะได้เพิ่มอีกตัว
ผลงานรอบบ่าย
ตัวไล่เลือดเอาไว้ใน
มีชมงามเก่า อินซี ไปเดี๋ยวไปหมายหน้า ตอนนี้4 โมงเย็นแล้วนะครับเรามาแวะเก็บตามทางกลับบ้านนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอินทรีน้ำเย็นจะมีตัวหรือเปล่าหลังจากที่น้ำตายไปพักใหญ่ๆ ไปลุย
มึงเกี่ยว
นี่นะครับ
เวอร์เลยนะ
อินทรีหมายสุดท้าย
เวอร์เลยอะ
ไซส์5
เกี่ยว
มาแล้ว
โอ้
อินทรีน้ำเย็น
ไล่
ถือไว้
ไล่เลือดให้เลย
ขอคีนนะครับ
เย็นจัด นี่ครับ
คีน ยกไว้นะ โอ้โหทีม
เดี๋ยว
มึงรอด เข้าเรือเข้ายกเข้า มึงเกี่ยวสัก
เข้าเต็มท้อง
หลุดปะ
นี่
มึงดูข้างแก้มเลย ฝีมือมึงเนี่ย
เก่งปะล่ะพี่ครับเดี๋ยวเอาปลาลงให้หน่อยครับ
กองอีกแล้วเหรอเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ปลา
เออ
นี่ไม่ใช่อินทรี
หนักเลยนะ หนักแค่
น่าจะเก่าครับ
พี่มีไม่ตอบแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
เฮ้ยมันหนักอยู่นะไปเกี่ยวข้างกันมาปะเนี่ย
สุดยอด
เก๋า
ไหม โต๊ะ โอ้โห
โอ้โห
ทีมเลยพี่อันตรายเดี๋ยว
สลิดหินนะฮะกินไม่ได้
ไม่กินได้
แต่มีพิษใช่ไหม
แต่อย่ากินด้วย
กลับถึงฝั่งแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งกว่าจะกลับมาถึงนานมาก ยมกันหมด ผลงานก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลงแบบเป็นปลารวมให้ดูอีกที ออกไส้
แต่มีดมันไม่ค่อยนี่นะน้อง
อินทรี เก๋า เจอกันทริปหน้าครับ ซียา